จะเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองตีบ
อืม
โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ
อู้
ไขมันในเลือดสูง
โอ้
แล้วก็เป็นมะเร็งได้เลยครับ
กลับมาพบกับ CPRAM Smart Choices อีกครั้งนะคะ มีใครที่ชอบดื่มชากาแฟหรือว่าทานพวกขนมของหวานกันบ้างไหมคะ อย่างพินเนี่ยทุกเช้าเลยค่ะ กาแฟต้องหนึ่งแก้วแล้ว แล้วตกบ่ายก็ต้องหาขนมหรือของหวานทานอีก วันนี้พินก็ได้นัดพี่หมอแบงค์นะคะ มาทานขนมแล้วก็พูดคุยเรื่องต่างๆไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมอแบงค์
สวัสดีครับน้องพิน
ออเดอร์ที่พินสั่งมาแล้วล่ะค่ะ น่าทานไหมคะอืม
น่าทานมากๆเลย
อืมส่วนเครื่องดื่มนี่พินสั่งเป็นอเมริกาโน่ให้พี่หมอนะคะ ส่วนของพินก็ต้องเป็นชาไทยหวานร้อยหวานแบบตะโกนไปเลยค่ะ
โอ้ โอ้โห ปกติแล้วเนี่ยน้องพินดื่มชาที่หวานร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้เสมอไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มรสหวานอื่นๆ พินก็สั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยค่ะ
โอ้โห เหมาะกับสาวหวานอย่างน้องพินจริง
แน่นอนค่ะ เพราะว่าชีวิตพินอะขาดหวานไม่ได้ค่ะ
ๆนี่นะครับ แต่น้องพินรู้ไหมครับว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขามีกำหนด limit ความหวานของน้ำตาลเราด้วย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ อย่างเด็กและคนชราเนี่ยเขาไม่ควรทานเกินสี่ช้อนชาต่อวันครับ
โอ้แล้วถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราๆนี่ล่ะคะ
อืม เราเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมครับ
คิดว่าใช่นะคะ
<laughs> อย่างเราๆนะครับ ประมาณหกช้อนชาไม่ให้เกินแต่ถ้ายิ่งน้อยยิ่งดีครับน้องพิน
อื ม
ปกติแล้วน้องพินทานเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่ามีแรงกระฉับกระเฉงขึ้นมาเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ พอทานเข้าไปก็จะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยค่ะ
ทันทีเลยทุกวัน
ใช่เลยค่ะ ทุกวัน
แต่ครั้งไหนไม่ได้ทานรู้สึกยังไงครับ
ห่อเหี่ยวหมดแรงค่ะ
แล้วก็อยากน้ำตาล
ใช่ค่ะ อยากของหวาน อยากเครื่องดื่มหวานๆอะไรเงี้ย
อาการแบบนี้เขาเรียกว่าภาวะเสพติดน้ำตาลครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า sugar blues ครับ
อ๋อ Sugar Blue อื
อ่าปกติแล้วเนี่ยน้องพินจะต้องไปหาน้ำตาลเวลาเดิมเสมอ
ม
อาการเสพติดนี้เหมือนกับสูบบุหรี่เลยครับ
โอ
อ่าที่คนสูบบุหรี่เนี่ยเขาสูบปุ๊บเวลาเดิมจะต้องไปสูบเหมือนเดิม
้
แล้วถ้าน้องพินเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ
อืม
น้องพินจะได้รับน้ำตาลเข้าไปทุกวันทุกวันครับ อนาคตจะเสี่ยงโรคเบาหวานได้นะ
ถือเป็นเรื่องร้ายแรงนะคะเนี่ย
เรื่องใหญ่ครับน้องพิน
อืมแล้วถ้าเกิดพินมีภาวะเสพติดน้ำตาลแล้วค่ะ ถ้าจะให้เลิกแบบหักดิบเลยก็
กระทันหันเลย
ยากใช่ไหมคะพี่หมอ
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่หมอมีเทคนิคสามข้อมาให้กับน้องพินพอดีเลย
โอ้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับผม ข้อแรกเนี่ยให้น้องพินเนี่ยเปลี่ยนจากน้ำตาลทรายหรือน้ำเชื่อมเป็นความหวานจากผลไม้ครับ เวลาน้องพินทานผลไม้หวานๆเข้าไป
ค่ะ
เขาจะไปรักษาอาการเสพติดของสมองทันที
อืม
แล้วน้องพินลองสังเกตนะ จะไม่ได้อยากน้ำตาลอีกต่อไปน้องพินลองทานมะม่วงเข้าไปก่อน แล้วลองสังเกตนะว่าอยากชาไทยหวาน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมหรือเปล่า
อา
พิสูจน์พิสูจน์ส่วนข้อที่สองครับน้องพินน้องพินต้องดื่มน้ำให้ถึงสองลิตรต่อวันสำหรับผู้หญิงครับ
อ๋อ น้ำเปล่านี่เลยใช่ไหมคะ
น้ำเปล่าเลยนะครับเวลาที่น้องพินได้น้ำเปล่าเข้าไปถึงเนี่ยสองลิตรนะสมองน้องพินอ่ะจะไม่ค่อยอยากความหวานครับ
อืม ค่ะ แล้วถ้าสำหรับผู้ชายล่ะคะ
ประมาณสามลิตรขึ้นไปครับ
อ
อื
ื
มและในวันที่อากาศร้อนครับน้องพินหรือวันที่น้องพินไปออกกำลังกายฟิตเนส
ม อืม ค่ะ
น้องพินสามารถดื่มน้ำได้มากกว่าจำนวนนี้ครับ
โอเคค่ะ งั้นพินขอฟังข้อที่สามเลยดีกว่าค่ะ
ข้อที่สามครับง่ายมากๆน้องพินนอนให้พอครับ
อุ๊ย ไม่ง่ายเท่าไหร่เลยค่ะ
อ่าลอง
<chuckles>
ลองสังเกตนะวันไหนที่น้องพินอดนอนอะ
ค่ะ
รุ่งขึ้นอยากน้ำตาล
อืม เหมือนร่างกายเรามันเหนื่อยใช่ไหมคะ
อืม แบบฉันขอหน่อยเถอะ
อ๋อ
แบบนั้นลองสังเกตดูน้องพินลองทำสามข้อนี้นะครับน้องพินก็จะหายจากภาวะเสพติดน้ำตาลเลยครับ
เมื่อกี้พี่หมอพูดถึงโรคเบาหวานใช่ไหมคะ เวลาเราได้รับน้ำตาลเยอะเกินไป
ครับ อืม
แบบนี้เราจะมีความเสี่ยงเป็นโรคอื่นๆได้อีกไหมคะ นอกจากเบาหวาน
แน่นอนเลยครับน้องพินเวลาเราได้รับน้ำตาลเข้าไปเนี่ยจะเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองตีบ
อืม อืม
โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ
โอ้
ไขมันในเลือดสูง
โอ้
แล้วก็เป็นมะเร็งได้เลยครับ
มะเร็งเลยเหรอคะ
เสี่ยงมะเร็งเลยครับอ่า
โอ้งั้น งั้นจานนี้พินยกให้พี่หมอดีกว่าค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่หมอเป็นมะเร็งให้น้องพินเอง
<laughs> งั้นอย่าเลยดีกว่าค่ะ <chuckles> วันนี้นี่ได้ทั้งสาระความรู้และเทคนิคดีๆจากพี่หมอไปเยอะแยะมากมายเลยนะคะเนี่ย
<laughs> ยินดีมากๆครับ
เดี๋ยวพินจะลองเอาเทคนิคต่างๆเนี่ยไปลองทำดูจริงๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมารายงานค่ะ
ได้ผลแน่นอนครับ
<chuckles> ค่ะ สำหรับใครที่รับประทานน้ำตาลในปริมาณที่พอเหมาะอยู่แล้ว ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังมีภาวะติดน้ำตาล ลองปรับพฤติกรรม ลดการทานหวานทีละนิดทีละหน่อยทุกๆวัน การเลือกทานอย่างพอดี เป็นการบริโภคที่เยี่ยมที่สุดและดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
เติมความหวานให้กับชีวิตอย่างพอดีนะครับ
ใช่เลยค่ะ ขอบคุณพี่หมอมากเลยนะคะ
ยินดีครับน้องพิน
สำหรับวันนี้ชีวิตดีดีแค่เปลี่ยน